จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากจิตรกรหนุ่ม ลูกเศรษฐีมีเงินคนหนึ่งในปารีส รวยล้นฟ้า และเป็นสุภาพบุรุษในสายตาทุกคน วัยหนุ่มเขาขายผลงานให้เศรษฐีและชนชั้นสูง วัยชรามีดีกรีเป็นถึงศาสตราจารย์สอนศิลปะที่ École des Beaux-Arts แต่เบื้องหลังกลับซุกซ่อนความลับอยู่ในสตูดิโอ เขาซ่อนอะไรล่ะ วันนี้เราจะมาชำแหละความลับเบื้องหลังประตูบานนั้น ในห้องทำงานของโมโรค่ะ อาร์ตชาวบ้าน episode ที่ 6 ทฤษฎีสมคบคิด ชู้รักทางจิต หรือความซาดิสของศิลปิน Gustave Moreau ภาพสาวสวยสังหารนางนี้ ผู้เป็นเหมือนหญิงในฝันของเขาที่เฝ้ารอคอยและไม่มีวันได้พบเจอ แต่มันจะไม่แปลกใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเธอเป็นสาวชาวบ้านหน้าตาสะสวยธรรมดา ความแปลกอยู่ที่เธอก็คือสาวสวยที่สังหารคนได้จริงๆ ไม่ใช่แค่นิยามความงามของใบหน้าค่ะ เรื่องนี้เราต้องมาย้อนเวลากลับไปหา Gustave Moreau ในวัยหนุ่มกันก่อนค่ะ ตั้งแต่เกิดนั้น โมโรใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ครอบครัวของเขามีหน้ามีตาฐานะสังคมพอสมควร พ่อเป็นถึงสถาปนิกดัง แม่เป็นนักดนตรีผู้กว้างขวางและมีอิทธิพล เรียกได้ว่าสมองของเขามีทั้งพรสวรรค์ด้านศิลป์มาจากทั้งพ่อและแม่ แม้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กขี้โรค แต่ครอบครัวก็ให้กำเนิดทายาทคนที่สอง นั่นคือคามิล น้องสาวของกุสตาฟ แต่โชคร้าย น้องสาวมีชีวิตอยู่ได้เพียงไม่นานก็จากไป ช่วงที่เขาถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำ ครอบครัวสิ้นทายาทคนที่สอง ไม่นานโมโรก็ถูกเรียกตัวกลับมาอยู่ในสายตาของพ่อแม่ และไม่ได้ไปเรียนไกลหูไกลตาอีก นี่คือส่วนหนึ่งของเหตุผลค่ะ ตัวโมโรสนิทสนมกับแม่ แม้กระทั่งจนถึงวันที่เธอเสียเขาก็ยังอยู่ด้วย อาการป่วยในวัยเด็กและติดแม่ ทำให้พอเดาได้ว่านอกจากการวาดรูปและใช้จินตนาการ เขาก็แทบจะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ภาพที่เราเห็นจากประวัติศาสตร์ที่เขาทิ้งไว้ในวันนี้ คือการจัดฉากบทละครฉากใหญ่อลังการฉากหนึ่งเท่านั้น ว่าเขาก็คือผู้ทรงศิลป์บนหอคอยศิลป์ แต่เขากลับทำหน้าที่ชายคนรักได้ไม่ดีเอาเสียเลย เพื่อชำแหละความสัมพันธ์ลับ 30 ปีที่ถูกกรีดทิ้งออกจากหน้าประวัติศาสตร์ไป เราจะพาไปรู้จักอีกด้านที่ควรเป็นมนุษย์ และความจริงเบื้องหลังหญิงสาวที่เขาซ่อนเอาไว้ ไม่ใช่แค่หนึ่งค่ะ แต่เป็นถึงสองคนเลยทีเดียว ผู้หญิงคนแรกที่เขายอมให้เธอปรากฏต่อหน้าสื่อสังคม เธอคนนี้ชื่อว่าซาโลเมค่ะ ตามพระคัมภีร์พันธสัญญาทั้งเก่าและใหม่ ซาโลเม หญิงงามผู้เต้นรำต่อหน้ากษัตริย์เฮโรด ผู้ที่ขอหัวของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นรางวัล แต่เขาไม่ได้วาดให้เธอเป็นตัวร้ายหญิงที่ฉาวโฉ่ นักจิตวิเคราะห์มองว่าเขามีความกลัวและความหลงใหลในอำนาจของผู้หญิงไปพร้อมๆกัน แต่ซาโลเมในมือของโมโร เธอคือสาวสวยสังหาร เรามีหลักฐานความคลั่งไคล้เกินปกติที่มนุษย์เราเรียกว่าอินเกินจริง เรื่องที่ว่าเขาเอาแต่วาดภาพเธอเป็นปีๆ มีการค้นพบว่าโมโรวาดภาพเกี่ยวกับซาโลเม ทั้งภาพสีน้ำมันเอ่ย ภาพสีน้ำและภาพสเก็ต รวมกันมากกว่า 150 ชิ้น และบางแหล่งข้อมูลบอกว่านี่อาจจะเกือบ 200 ชิ้นได้เลย เขาไม่ได้แค่วาดให้เสร็จแล้วจบไป แต่เขาวาดฉากเดิมซ้ำๆ เปลี่ยนแค่มุมมองและท่าทาง เปลี่ยนแสง หรือบางทีก็วาดเฉพาะหัวที่ขาดแล้วของนักบุญยอห์นลอยไปลอยมาในอากาศอยู่นั่นเลยค่ะ ซาโลเมในภาพของเขาไม่ใช่เด็กสาวไร้เดียงสา แต่เป็นปีศาจสาวผู้พราวเสน่ห์ ใช้ความงามทำลายชายผู้บริสุทธิ์ที่สุด นั่นก็คือนักบุญยอห์น นัยยะตรงนี้มันคือความรู้สึกของผู้ชายที่กลัวว่าจะสูญเสียตัวตนและอำนาจให้กับเสน่ห์ทางเพศของผู้หญิงค่ะ นักวิชาการปีแอร์ ลุยส์ มาทิว เรียกสิ่งนี้ว่า Masochistic Fantasy จินตนาการของการยอมจำนน ความสุขที่มาพร้อมกับการถูกทำลาย ซาโลเมไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาหลงใหล แต่คือสิ่งที่เขาอยากยอมแพ้ให้ มันคือความปรารถนาที่แสนดิบเถื่อน กดลงไปลึกมากจนกลายเป็นศิลปะ แต่รอก่อนค่ะ เรื่องจริงๆเนี่ยมันร้อนกว่านี้อีก ยังมี plot twist ที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง คุณคิดว่าเขาไม่มีผู้หญิงในชีวิตจริงเลยถูกใช่ไหมล่ะคะ เราก็เลยต้องมานั่งเพ้อฝันไปกับภาพวาด นั่นหักมุมค่ะ จริงๆแล้วมีความสัมพันธ์พิเศษที่มีชื่อ และไม่ใช่ตำนานจากพระคัมภีร์ แต่คือหญิงสาวที่มีเนื้อหนังจริงๆ บนโลกใบนี้ หลังจากไปเปิดหูเปิดตาทิ้งความเสียใจหลังการจากไปของเพื่อนร่วมเรียนของเขาที่ชื่อซัสเซริโอ เมื่อกลับมาถึงปารีสในปี 1859 โมโรได้รับการแนะนำให้รู้จักกับผู้หญิงที่จะใช้ชีวิตร่วมไปกับเขาตลอดอีก 30 ปีข้างหน้า เธอชื่ออาดิเลต อเล็กซานดรีน ดูเรอร์ส รายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันระหว่างโมโรในประวัติศาสตร์จริงและดูเรอร์ส รวมถึงวิธีการที่ทั้งคู่พบกันนั้นยังคลุมเครือค่ะ ความเห็นแตกออกเป็นหลายทางว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบเพื่อนรัก แบบโรแมนติก หรือในเชิงชู้สาว แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลักฐานความยึดโยงที่เราไม่อาจมองข้ามไป ว่านอกจากทั้งสองจะไม่เคยอาศัยอยู่ด้วยกันแล้ว ณ ตรงนี้ยังไม่มีใครเคยแต่งงานเลยค่ะ โมโรดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างของอเล็กซานดรีน ทั้งยังเก็บเธอไว้ใกล้ตัวในละแวกบ้านเดียวกันที่เดินห่างกันไม่กี่ช่วงตึก เป็นเรื่องปกติค่ะ สังคมปารีสยุคนั้นมีความย้อนแย้งสูง ตราบใดที่ผู้ชายมีฐานะดี ก็สามารถมีผู้หญิงลับๆได้ สังคมยอมรับ ถ้าหากเขาไม่พาเธอไปออกหน้าออกตา หรือพามาเหยียบจมูกภรรยา หรือไม่ก็แม่ในบ้าน ช่วงเวลาความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ใช่การมาอยู่แป๊บเดียวแล้วลาจาก แต่เธออยู่กับโมโรนานถึง 30 ปี จนช่วงชีวิตสุดท้ายเลยทีเดียวค่ะ Gustave Moreau เรียกดูเรอส ผู้ซึ่งมีอายุน้อยกว่าโมโร1ทศวรรษ ว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และเป็นเพียงคนเดียวของเขา แต่เพื่อนแบบใดจะสร้างชื่อย่อที่ใช้ร่วมกัน และใส่มันลงในภาพวาดของเธอที่เขาวาดให้ ตามรูปที่เห็นนี้เราจะเจอสัญลักษณ์ที่เขียนซ้อนทับกันของตัว A และตัว G ค่ะ ตัว A ตัวใหญ่ ถูกตัว G ม้วนพันเกี่ยวราวกับเถาวัลย์ A คืออเล็กซานดรีน ดูเรอส ส่วน G ก็คือ Gustave Moreau ราวกับบทละครลึกซึ้งกินใจ หรือตาประทับนี้ในทางความรู้สึกอาจจะเป็นการแต่งงานของทั้งคู่แล้วก็เป็นได้ ถ้าคุณรักใครสักคนมานานถึง 30 ปี มันนานกว่าอายุขัยของคนบางคนในยุคนั้นเสียอีกนะคะ คุณคงวาดฝันถึงงานแต่งงาน บ้านที่อยู่ด้วยกัน หรืออย่างน้อยที่สุดคือการได้เดินจับมือกันท่ามกลางผู้คน แต่สำหรับผู้หญิงที่ชื่ออเล็กซานดรีน ดูเรอส 30 ปีของเธอ คือการเป็นวิญญาณที่มีลมหายใจค่ะ ทำไมบลูถึงกล่าวอย่างนั้น โมโรเป็นศิลปินหนุ่มใหญ่ ผู้ซึ่งความจริงแล้วคือลูกแหง่ที่ไม่ยอมตัดสายสะดือจากแม่ เขาขังอเล็กซานดรีนไว้ในสถานะที่ไม่มีชื่อเรียกค่ะ ไม่ใช่ทั้งภรรยา ไม่ใช่คู่หมั้น และไม่ใช่แม้กระทั่งคนรักที่เปิดเผยได้ เธอเป็นได้แค่ความลับที่เขามีไว้ซับน้ำตาในวันที่อ่อนแอ แต่ไม่เคยได้ให้เกียรติในวันที่เขาแข็งแรงเลย คำว่าชีวิตนี้ทุ่มเทให้ศิลปะ ฟังดูเท่ใช่ไหมล่ะคะ แต่นั่นมันคือข้ออ้างที่ toxic ที่สุดของผู้ชายที่รักตัวเองมากกว่าใคร เขาเก็บเธอไว้เป็น comfort zone แต่กลับบ้านไปนอนหนุนตักแม่ทุกคืน ทิ้งให้เธอรอคอยอยู่ในเงามืด ปีแล้วปีเล่า และแล้ว วันคืนที่โหดร้ายที่สุดก็มาถึง ปี 1890 อเล็กซานดรีนเสียชีวิตลง วินาทีนี้แหละค่ะ ที่ธาตุแท้ของกรรไกรในมือโมโรทำงานอย่างเลือดเย็น แทนที่เขาจะเก็บจดหมายรักที่เขียนโต้ตอบกันมา 30 ปีไว้เป็นอนุสรณ์ความรัก เขากลับสั่งให้เพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่ารับ มอบหมายให้ช่วยจัดแจงเรื่องทางโลกในการส่งมอบบ้านหลังนี้ให้รัฐ โดยใช้เป็นพิพิธภัณฑ์งานของตัวเองมากกว่า 15,000 ชิ้น แต่กลับเผาทิ้งทั้งหมดจนไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่าน เผาอะไรน่ะเหรอคะ เผาจดหมายเกี่ยวกับเธอไงล่ะคะ ราวกับต้องการลบตัวตนของเธอให้หายไปจากโลกใบนี้ เพราะอะไรเหรอ หลายคนโลกสวยบอกว่าเขาคงเศร้าจนอ่านไม่ได้ แต่บลูขอค้านค่ะ ในมุมมองของนักสร้างภาพลักษณ์ระดับโลกอย่างเขา การเผาจดหมายคือการทำลายหลักฐาน เขาทำลายหลักฐานความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ทำลายหลักฐานความสัมพันธ์ลับๆนี้ ซึ่งอาจทำให้ภาพลักษณ์ศิลปินผู้ทรงศิลป์ของเขาต้องมัวหมอง เขาเลือกที่จะให้โลกจำเธอได้ในแบบที่เขาต้องการ คือผ่านภาพวาดที่เขาเป็นคนกำหนดเท่านั้นค่ะ เขาอนุญาตให้เธอมีตัวตนได้แค่ในเฟรมผ้าใบ แต่ไม่อนุญาตให้เธอมีตัวตนในหน้าประวัติศาสตร์จริงๆ เราไม่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไง มีนิสัยแบบไหนในการเขียนโต้ตอบจดหมายกับเขา คุณผู้ฟังอาจจะแย้งบลูว่า แต่เดี๋ยวก่อนสิ ก็เขาวาดภาพออร์ฟิอุสที่สุสานของยูริไดซ์ไว้อาลัยให้เธอนะ แถมยังทำหลุมศพคู่สลัก ที่ชื่อ A and G ผูกกันไว้ด้วย นั่นมันไม่ใช่ความรักหรอ เธอ นั่นเลยค่ะ คือความรักที่น่ากลัวที่สุด ในทางกลับกันจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า safe love หรือความรักที่ปลอดภัย โมโร เลือกที่จะประกาศรัก และสลักชื่อคู่ในวันที่เธอไม่มีปากเสียงแล้ว ในวันที่เธอตายนั่นเอง เธอเรียกร้องสิทธิการเป็นภรรยาไม่ได้ เรียกร้องให้เขาพาไปเจอพ่อแม่ไม่ได้ เขาถึงกล้ารักเธอได้อย่างเต็มปาก และภาพวาดออร์ฟิอุสที่นั่งร้องไห้คร่ำครวญ หากลองจ้องมองดูดีๆ คุณได้เห็นความรักที่มีต่อหญิงสาวไหมล่ะคะ หรือคุณเห็นแต่ความหลงใหลในความเศร้าของตัวเอง โมโรสวมบทเป็นออร์ฟิอุส พระเอกผู้สูญเสีย เพื่อเรียกคะแนนความสงสารจากคนทั้งโลก เขาไม่ได้อยากพาเธอกลับมาจากความตายหรอกค่ะ เพราะถ้าเธอกลับมาความวุ่นวายในชีวิตก็จะกลับมาด้วย สู้ให้เธอเป็นศพที่งดงามอยู่ในความทรงจำ ให้เขาได้วาดรูปขาย ได้เสพดราม่า มันช่างโรแมนติกและควบคุมง่ายกว่ากันเยอะเลย สุดท้ายแล้ว Gustave Moreau อาจเป็นศิลปินอัจฉริยะที่โลกยกย่อง ภาพวาดของเขาอาจจะวิจิตรการตาประเมินค่าไม่ได้ แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือการแบ่งชนชั้นระหว่างผู้หญิงสองคนนี้อย่างชัดเจนจนน่าเกลียด บลูขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพความแตกต่างที่ขยี้ใจอเล็กซานดรีนดังนี้ค่ะ 1. เมียเก็บและเมียโชว์ อเล็กซานดรีนถูกจัดอยู่ในสถานะของตาย เธอมีหน้าที่เป็นแค่ที่พักใจและรับฟัง เป็นความอบอุ่นที่แสนจืดชืด ส่วนเขาซ่อนเธอไว้ในเงามืด เหมือนเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ใช้งานได้ดีแต่น่าอายที่จะอวดแขก ซาโลเม หญิงงามในจินตนาการ ถูกจัดอยู่ในสถานะนางพญาค่ะ เธอคือผู้หญิงที่เขาคลั่งไคล้ ทุ่มเทเวลา สีทอง และอัจฉริยภาพทั้งหมดให้ เขาโอ้อวดเธอต่อหน้าคนทั้งโลก พาเธอไปงานนิทรรศการซาลอนให้คนชื่นชมเธอ เธอคือตัวแทนของความตื่นเต้น ความอันตราย และเรื่องเพศ ที่เขาไม่กล้าทำในชีวิตจริง 2. การนอกใจทางจิตวิญญาณ โมโรใช้ร่างกายอยู่กับอเล็กซานดรีนก็จริง แต่ใช้จินตนาการและอารมณ์ทางเพศไปลงที่ซาโลเมหมดแล้ว ลองคิดในมุมของอเล็กซานดรีนดูสิคะ ตลอด 30 ปี เธอต้องนั่งดูผู้ชายที่เธอรัก บรรจงวาดรูปผู้หญิงคนอื่น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วาดให้ซาโลเมสวยหยาดเยิ้ม ให้เธอใส่เพชรนิลจินดา และโชว์เรือนร่าง วาดให้ซาโลเมมีอำนาจเหนือชาย ในขณะที่อเล็กซานดรีนอาจจะแต่งตัวธรรมดา นั่งถักไหมพรมอยู่ที่บ้านก็เป็นได้ มันคือการตอกย้ำทางอ้อมว่า เธอ อเล็กซานดรีน คือความจริงที่แสนน่าเบื่อ แต่ซาโลเมคือความฝันที่ฉันปรารถนา 3. ทำไมซาโลเมถึงชนะ ในทางจิตวิทยาโมโรเป็นคนไม่กล้าเสี่ยงค่ะ อเล็กซานดรีนคือมนุษย์จริงๆ เธอแก่ลงทุกวัน และอาจจะมีบ่น มีหิว มีป่วย ซึ่งโมโร ชายติดแม่ที่ขาดประสบการณ์การรับมือกับความจริงพวกนี้ ซาโลเมในภาพวาดจะไม่มีวันแก่และควบคุมได้ง่าย 100% เธอจะทำได้แค่ยืนโพสท่าสวยๆ ในโลกแฟนตาซีของเขาตลอดกาล ไม่เรียกร้อง ไม่แก่ และไม่ตาย สรุปความสัมพันธ์รักสามเศร้านะคะ โมโรปฏิบัติต่ออเล็กซานดรีนเหมือนเธอคือแม่นม ที่คอยดูแลความสุขสบายของเขา ปฏิบัติต่อซาโลเม นิยามเหมือนชู้รักค่ะ ตอบสนองความใคร่หลงใหลทางศิลปะ อย่าลืมว่านี่เองคือการตีความของบลูจากข้อมูลทั้งหมดที่บลูได้มา และมีหนังสืออ้างอิงอยู่ในแถบ description ด้านล่าง ถ้าหากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด สามารถแก้ไขในส่วนที่ถูกต้องเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อย่าลืมแนบแหล่งที่มาเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนคนอื่น ได้มีความรู้ร่วมกันด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับอาร์ตชาวบ้าน เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาด และมาสนุกด้วยกันอีกใน EP หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะบลูไปก่อน สวัสดีค่ะ